เลือกตั้งใหม่ไม่ต้องกลัวพวกประชาธิปัตย์เพราะมันก็กลับมา แต่ก็สะบักสะบอม
ครับ
คือยุบสภาก็เลือกตั้งให้เร็วสัก30 วันเลือกเนี่ย
ให้แต่กำหนด45
หรือ 45 วันเนี่ยแต่ช้าให้เร็วที่สุด
วันนะ 45 วัน กลับให้เร็วที่สุดนะฮะ
45 วันเลือกนะแล้วก็
ครับ
เราก็ ฝ่ายในพรรคฝ่ายรัฐบาลก็ปรับคนลงใหม่ๆเข้าไปคนที่มีฝีมือกันในการสู้กับพวกประชาธิปัตย์ลงไป สักจำนวน
เฮ้ยเป็นข้ออ้างได้ไหมอาจารย์รัฐบาลเอาสภากับรัฐบาลเอาเรื่องนี้เป็นข้ออ้างได้ไหม
อ้างได้นะฮะเพราะสภามัน
สภาไปไม่ได้
เละเทะมันไปไม่รอดมันประชุมไม่ได้มันก็อ้างได้ยุบได้
ครับ นะ
สภามันผิดนะมันยุบสภา
ครับผมอ๋อถ้าสภาผิดอย่างนี้กรณีเงี้ยถือว่าสภาผิดใช่ไหมฮะ
มันผิดนะ ผิดนะฮะ เพราะมันไม่ทำงานทำไม่ได้อะ
ครับ
ฝ่ายค้านมันตีรวนอย่างนี้มันผิดอยู่แล้ว
นี่ต้องยุบท่านยิ่งลักษณ์นะ <laughs> ยุบสภา
ใช่
เพราะถ้ายุบสภาปั๊บนะฮะชัดเจนนะฮะสองคน
อภิสิทธิ์
อภิสิทธิ์เนี่ยคือไม่ได้อยู่แล้วสุเทพนี่ยังตุ้มๆต่อมๆใช่ไหมใช่ไหมเพราะมีคดีเยอะเหลือเกิน
ครับ อ่า ครับ
และที่สำคัญนะคุณผู้ชมฮะอย่าลืมนะครับว่าสาเหตุที่สภาเป็นอย่างนี้ ต้นตออยู่ที่ไหน ต้องชี้ไปที่อภิสิทธิ์กับสุเทพนั่นแหละครับ
คือถ้ายุบไปสองคนนั้นออกไปมันก็สภามันก็ต้องดีขึ้นนะ
นะ ครับผมนะฮะ เพราะว่าที่มันเกิดปั่นป่วนอย่างทุกวันนี้นะฮะคือเขาต้องการเปลี่ยนฝ่ายบริหาร ถ้าฝ่ายบริหารเปลี่ยนได้ อภิสิทธิ์กับเทพลอยตัว
อืม
ถ้าทหารมาออกมายึดอำนาจ ใช่ไหมอาจารย์
ครับ
อภิสิทธิ์กับสุเทพก็จะ
ลอยตัว
ลอยตัว
อ๋อมันอย่างนี้ก็อย่างนี้นะ ทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วโลกเนี่ย
ครับ
เขาเรียกร้องให้ทหารเนี่ยหยุดเข่นฆ่าประชาชน ใช่ไหม
ครับ
มีแต่ประเทศไทยประเทศเดียวเนี่ยออกมาเรียกร้องให้ทหารออกมาฆ่าประชาชนนี่มันเป็นผิดรูปผิดแบบผิดอะไรไปหมดจริงๆเลยวันนี้ไอ้พวกวิปริตจิตวิปลาสจริงๆในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยโดยเฉพาะในอภิสิทธิ์เนี่ย
เนี่ยมี รูปนี้ออกมาเนี่ย
ครับ
อาจารย์ กลุ่มสลิมเมื่อวานเนี่ยวันอาทิตย์นะฮะเมื่อวานอาทิตย์เนี่ยเขาเรียกร้องให้ทหารไทยให้เหมือนทหารอียิปต์
เตรียมมาเหมือนกันรูป
แต่คุณรู้ไหม
ครับ
มันมีตอนนี้นะ ในโซเชียลมีเดีย มีคนเขียนการ์ตูนผมไม่ได้เอามานะวันนี้นะชื่อว่ามานีมีแชร์
อืม
เขียนเอารูปนี้เขียนเนี่ย เป็นรูปมานีที่ในหนังสือเรียนเราเลยนะ
ครับ ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วมีไอโตนี่คือหมาใส่หน้ากากขาวเนี่ยนะครับแล้วเสร็จแล้ว
ครับ
รูปนี้ถือรูปนี้ปรากฏว่าอยากให้ทหารไทยมันหายหยิบโดนกระสุนสองตุ้ม <laughs> ในมานีมีแชร์นะ
เออ
แล้วคราวนี้เนี่ยเพื่อมาถึงตรงนี้ปั๊บใช่ไหมผมมีรูปต่อเนื่องมา ขอเลยไปอียิปต์นิดหนึ่งนะครับขอทิ้งมาภาพอียิปต์ขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะ ซึ่งกรณีของอียิปต์เนี่ย นี่คือชายชุดดำ
อ่า
ชายชุดดำที่ว่านี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจลงจากรถตำรวจ
อืม
ถืออาวุธเข้าไปแล้วก็ไปยิง นะครับ
ยิงคน
ไปยิงคนในมัสยิด นะฮะ แล้วบอกนี่คือชายชุดดำอ้างว่านี่คือประชาชนติดอาวุธแล้ว นะฮะอันนี้คือ pattern เดียวกันนะ ในการกล่าวหา
ครับ
ซึ่งทุกวันนี้ตอนนี้ความจริงมัน
เปิดเผย
ปรากฏใช่ไหมมันกระจ่างชัดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆคดีต่างๆมันก็เริ่มซัดกลับไป นะคลื่นมันซัดกลับไปที่สุเทพกับอภิสิทธิ์ นะฮะ
แปลว่าสุเทพกับอภิสิทธิ์สองอยู่ที่อียิปต์
เดี๋ยวกำลังจะรออำมาลาตามไปอี
ไปอียิปต์ด้วยใช่ไหม
อำมาลาด้วยกนิษฐ์กนนครสมชายหอมละออเนี่ยไปอยู่อียิปต์ทั้งหมดเลย
ครับ พี่มีภาพทหารที่โดนยิงไหม
ไปเขียน ไม่เอาไม่ไอ้รูปนั้นอย่าไปเล่นเลยไม่ใช่อันนั้นรูปของ
ไม่ใช่ใช่ไหม อียิปต์ไหม
เยเมน
ฟังเลย
แต่ที่โดนระเบิดในเยเมนแต่เมื่อวานนี้มีข่าวจริงๆ
ว่า
ตำรวจอียิปต์เนี่ย24 นาย
ครับ
ถูกลอบสังหาร นะครับเมื่อวานนี้มีจริงๆแต่รูปที่เห็นน่ะอันนั้นคืองาน
เยเมนใช่ไหม
เยเมนในงานสวนสนามแล้วเจอระเบิด
โอ้
นะครับไม่ใช่รูปที่ข้อชัดจริงเท็จจริงจริงนะฮะ
โคราชกันนะ แต่มันมีการพูดออกมาว่า ทหาร มันทนไม่ไหวไง
มันเปลี่ยนข้างมันมีการเปลี่ยนข้าง
มันก็มีการเปลี่ยนข้างเข้ามาแล้วก็ซัดกันเอง
นะครับ แต่ขณะเดียวกันใ
ในรูปนั้นคนละรูปคนละภาพ
น การสร้างชายชุดดำ เมื่อวานนี้ไอ้หัวหน้าคณะปฏิวัติเขาอาจารย์ก็ออกมาบอกอะเผาบ้านเผาเมืองคำเดียวกับไอ้ไปสิทธิ์เลยอาจารย์
เปี้ยเลย
เปี้ย
เปี้ยอะไรคนอียิปต์ที่โดนบอกผมไม่ได้ก่อการร้าย
ก่อการร้าย
ผมมาทวงสิทธิ์ทวงเสียงผมคืนแค่นั้น
มาทวงสิทธิ์เหมือนกับ
เหมือนกัน
คนเสื้อแดงอาจารย์
คือเมื่อวานนี้ก็นั่งเปรียบเทียบกับท่านอาจารย์มันใกล้เคียงกันมาก
ไม่ใช่ใกล้เคียง
เหมือนกันเปี้ย
มัน ทาบกันเลยแล้วที่สำคัญนะผมไม่ดูประวัติของ
ครับ
อียิปต์นะอาจารย์ ประเทศอียิปต์เนี่ยมีพื้นที่อยู่1 ล้านกว่าไร่
ครับ
1 ล้านกว่าตารางเมตรนะครับประเทศไทยอยู่500,000
1 ล้านตารางกิโลเมตร
ถึงล้านตารางกิโลเมตรประเทศไทยนี่
500,000 ตาราง
ครับ
501,000ครับครึ่งหนึ่งแต่ประชากรอียิปต์นี่มีอยู่80กว่าประเทศไทย70
กิโลเมตร
ของเขา 90กว่าล้านไหม90กว่าล้าน
76 ใกล้เคียง 82ล่าสุดอัปเดตนะครับคือจำนวนคนประมาณขนาดนี้นะฮะ
82เลย
ประมาณเดียวกันอย่างนี้นะครับ
ครับ
ระบอบการเมืองไหนก็ไม่เหมาะสมเท่ากับระบอบประชาธิปไตย ระบอบอียิปต์เนี่ยฮะของอียิปต์นี่มันก็ปกครองมันกึ่งมาเฟียเหมือนกันนะอาจารย์ ใช่ไหมฮะ
ใช่
เพราะว่ามันเอาทหารมันเอานักธุรกิจ มาผสมกับนักธุรกิจข้ามชาติ
ครับ
นะครับแล้วก็ เลี้ยงทหารเอาทหารเป็นเครื่องมือแล้วก็สร้างกลไก นะครับแต่ว่าของเขามันไม่มีฟาโรห์
ครับ
ไม่มีแล้ว
<laughs> หมดเลยใช่ไหม คือเราต้องยอมรับนะ
ไม่มีสุลต่าน
ไม่มี ครับ
เราต้องยอมรับว่าตะวันออกกลางเนี่ย
นะ ใช่
มันเป็นแหล่งที่เรียกว่าเป็นแหล่งพลังงานใหญ่ที่สุดในโลก
ครับฮะ
ใครๆมันก็ไปแล้วเราต้องไม่ลืมอย่างหนึ่งนะว่าประเทศที่เข้าไปมีอำนาจอิทธิพลเยอะที่สุดนะก็คือสหรัฐอเมริกา ที่เข้าไปควบคุมไปทำอะไรต่อมีอะไรอยู่ในนั้น
และที่สำคัญนะตอนนี้นะ ผมแค้นใจเลยว่าครับ
ครับ
กรณีที่อียิปต์ตอนนี้นะเปรียบเสมือนกับตอนที่ของคนแสดงตั้งแต่วันที่10ถึง19พฤษภาคม
ครับ
เหตุการณ์คล้ายๆกันคือระหว่าง10 เมษายนถึง19พฤษภาคมเนี่ย มีตายทุกวัน
ยิงทุกวัน
มีฆ่ากันทุกวันตายทุกวันไม่ว่าจะรางน้ำบ่อนไก่ ท่าเรือใช่ไหมมีตายทุกวันฮะ แต่
สหประชาชาติ
สหประชาชาติกับ EU ไม่พูด
เฉย
แต่อียิปต์เนี่ย4 วันประมาณนี้4 วัน นะครับตายจริงๆ2 วัน คือมีการปะทะ2 วัน
ครับ
EU บอก 5,000 ล้านไม่ให้ 5,000 ล้านยูโรไม่ให้ บันคีมูนบอก จะต้องเข้าไปดูแล แต่ของประเทศไทย
บางทีมันบอกจะดูแลไหม
จะดูแลอียิปต์นะ แต่ของประเทศไทย ไม่เกี่ยว
ขนาดผมนี่ไปเปล่าอยู่หน้า UN นะ มันยังไม่สนใจเลย
UN ไม่อยู่ประเทศไทยอยู่ที่ <laughs> คุณไปผิดที่
มันยังไม่สนใจเลยเสร็จแล้วอะไรรู้ไหม พอเวลามันสงบแล้วเสือกจะมาเมืองไทยบัญชีมูลเนี่ยไอ้
ก็นั่นแหละ
แมงอีนูนเนี่ยไอ้แมงอีนูนเนี่ย
แมงกินูน แมงกินูนนี่เข้านิสลานะ
เข้า
แสดงว่าสหประชาชาติ
ครับ ครับ
พวกยุโรปพวกอเมริกาเนี่ยเขารู้การเมืองไทยดี
ครับ
ครับ
ว่า แทรกแซงไม่ได้
เขาแทรกแซงไม่ได้
<laughs> ประเทศไทยแทรกแซงไม่ได้
เพราะแล้วเขารู้ว่าพวกคุณอยู่ตรงกันข้ามกับ
ครับ
ศูนย์กลางอำนาจ
ค่อนข้างชัด
และศูนย์กลางอำนาจเนี่ยเขาก็ชัดเจนเขานับถืออยู่แล้ว
แรงเหวี่ยงจักรวาล
ครับ
ครับ
อันนี้เห็นไหม
นี่คือสิ่งที่ท่านผู้ชมตีความดีๆนะฮะเรื่องนี้ มันชัดเจนนะขออย่างนี้ นะครับแต่ว่ามาถึงวันนี้เนี่ย
อียิปต์มันต่างกันนะอียิปต์มันไม่มีนะ
ครับ
ไม่มีฟาโรห์เหมือนคุณพูดนะมันไม่มี มัน ถ้าพวกนั้นก็พวกพระราดรภาพมุสลิมก็เหมือนก็คนเขานับถือศาสนามุสลิมส่วนใหญ่
ครับ
ก็เหมือนกับกลุ่ม รากหญ้าละเสื้อแดงกันน่ะ
ครับ อาจารย์มีSMS มาเนี่ยบอกว่า อาจารย์ยุบสภาไม่ได้กกต.จะหมดวาระ
ยุบไป
18 กันยา
ต่อไปยุ่งอะไรมัน
อ้าวเลือกตั้งนะฮะ ท่านผู้ชมครับท่านชมลืมเหรอถ้ายุบสภารัฐบาลรักษาการคือใครครับ
ไม่เลือกก็อย่าเลือกมัน
ก็ไม่เลือกก็ดี
ใช่ไหม รัฐบาลรักษาการคือรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ไม่มีฝ่ายค้าน กี่วันก็ช่างมัน เลือกตั้งกกต.เสร็จเมื่อไหร่ก็เลือกตั้ง ไม่ดีเหรอถูกไหม
ใช่
ถูกไหมฮะเพราะว่ารัฐบาลต้องมีให้ได้ ก็เหมือนกับกรณีที่ผมเคยตั้งประเด็นว่าถ้าปปช.เล่นงานรัฐบาลเนี่ย รัฐบาลจะทำอย่างไรเพราะอำนาจของในประเทศนี้มันมี3ส่วนอยู่แล้ว
ครับ
แต่2ส่วนที่สำคัญก็คือนิติบัญญัติกับบริหารนะครับยังไงยังไงมันต้องอยู่สักขาหนึ่งแหละ นะฮะแล้วตอนนี้นิติบัญญัติมันทิ้งซวย โละทิ้งอาจารย์
ไอ้สสภาคใต้นะที่ว่ามาแสดงบทบาท
ครับ
ในสภานะ
ที่มาเล่นหนังลุงมั้งอาจารย์
ไม่ใช่อะมันมีสามอาชีพ
ครับ
เป็นหลักนะ หนึ่งครูประจำบาล
ครับ
ครับ
สองทนาย
ทนายอะไรนะอาจารย์
ท่านแน่
ที่ว่าความมา
ตามนั้นตามศาลต่างจังหวัดนั่นแหละแล้วก็ หมอก็มีเล็กน้อย
ครับ
นอกนั้นก็เหมือนแต่สุราษฎร์นั้นต่างไปสุราษฎร์ก็มีทนาย
ครับ
บัญญัติเนี่ยพวกบัญญัติพวกนี้ทนายแล้วก็ คืออาชีพครูกับอาชีพทนายหมอกับครู ทนายหมอความหมอ ครู แล้วก็อยู่เงี้ยเหมือนที่ตรังกัน เต็มเลย สุกิจนั้นนะที่ทำหน้าที่ลุกขึ้นค้านนะเป็นหมอ
หมอสุกิจ เป็นหมอ
แล้วก็เป็นญาติกับคุณชวนก็
อืม
เลยก็ได้ลงสมัคร
ครับ
อีกคนหนึ่งเป็นครู
ฮะ
สอนพละอยู่กันตัง อีกคนหนึ่งสมชายเป็นทนาย
อืม ครับ
ตัวเตี้ยนี่ไม่ใช่ไม่รู้เป็นอะไร
เตี้ยเป็นในคนขายทำในโปสเตอร์
ไม่รู้ไหม
ก่อนหน้านี้
ลงพิมพ์ลงพิมพ์
เพิ่งทำโปสเตอร์
ลงพิมพ์ นะเพิ่ง
เมื่อก่อนไม่มี
ไม่มีนะฮะอ้าว
เมื่อก่อนก็ขายพวกสเปเหระร้านค้าสเปเหระ
ร้านโชว์สวยป่ะ
นั่นขาย
ร้านโชว์สวย
ถึงว่าไปสร้างไม่ให้ใครก็ไม่รู้ที่น่าน
เหรอ
ร้านโชว์สวยเหมือนกัน
อ๋อสร้างไว้ที่นั่นเหรอ
นะ เออเตี้ยไปสร้างนะ
อ้าวอย่าง นี้เดี๋ยวต้องเอามาคุยหน่อยแล้วเรื่องนี้
แต่ว่ามาพอถึงกระบี่ก็มีครูพยาบาล
ครับ
ครับ
อาคมเองชวน
อืม
แล้วก็ทนายที่ลิ้นเต็มปากก็พิเชษ พันวิชาติคุณ
อ๋อ
อ๋อครับ
มันก็อยู่อย่างนั้นแหละแต่มาพอมาถึงสุราษฎร์เห็นไหมพวกนักเลงอันธพาล
อืมผมไม้
แต่พวกนี้ไม่ใช่ทนายนะมันเป็นกำนันเป็นอะไรเป็น
ครับ
ผู้ยิ่งใหญ่เป็นมาเฟีย
อืมครับ
สุเทพกับน้องชายสุเทพทั้งหมดพวกนี้เลยอาละวาด
ครับ
ครับ
ธานีเนี่ยมันก่อนมันบีบคอ
บอกจิรายุ
ลองโฆษก
เสียรู้
คงทรัพย์
จิรายุ
อืม
วันนี้ก็เอาอีกเห็นไหม
ครับ
เพราะมันไม่ใช่คนที่จะมาอยู่ในสภามันอันธพาล
อ่ะ
อันธพาลหมดอะพวกนี้พวกน้องสุเทพสองสามคน
อย่างนี้
สุเทพก็หัวหน้าแล้ว
หัวหน้าอันธพาล หรือหัวหน้าแก๊ง
แล้วอย่างนี้ในกรณีของถ้าเกิดสมมติว่ามีการเปลี่ยนแปลงมีการเลือกตั้งใหม่นะฮะ ไอ อิทธิพลท้องถิ่นยังอยู่เยอะไหมจ๊ะ
มันอยู่ว่าประชาชนไอ้นักการเมืองภาคใต้กับประชาชนมันมีความสัมพันธ์กันอย่างไร
ครับ อืมนั่นสิฮะ
ไอ้นักการเมืองอยู่บน
ครับ
ประชาชนอยู่ล่าง
อืม
อืม
มันไม่ใช่ว่าประชาชนอยู่บนและนักการเมืองอยู่ล่างมันไม่ใช่ประชาชนไม่ภาคใต้มันเป็น
ครับ
พูดง่ายๆมันกลายเป็นคนในคอกของประชาธิปัตย์
อืม
มันไม่ใช่คนที่มีอำนาจอธิปไตย
ครับ
ถ้าคนเป็นอำนาจมีอำนาจอธิปไตยและเป็นเสรีชนก็ถ้าไม่เป็นเสื้อแดงก็เขาไม่เลือกประชาธิปัตย์นะคนพวกนี้
ครับ
อืมครับ
ภาคใต้นะก็ไม่เอาประชาธิปัตย์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไอ้คนพวกนี้ไอ้คนที่มันเป็นประชาธิปไตยเนี่ย
ครับ
มันมีแต่คนส่วนหนึ่งที่ว่า ไม่ส่วนหนึ่งก็ส่วนใหญ่นะเพราะคนโง่น้อยมากกว่าคนฉลาดอยู่แล้ว ส่วนใหญ่มันที่ประชาปัตย์สร้างคอกไว้
ครับ
ขังไว้ เหมือนเลี้ยงพวกลูกน้ำยุงลายไว้กันนะก็ นั่นพวกนี้
เอาไปมาปล่อยเชื้อ ครับ
พวกนี้ก็อยู่ประชาปัตย์ตลอดกาลไม่รู้หัวแล้ว
ครับ
ชาตินี้เป็นผีดิบไปแล้วอยู่ประชาปัตย์กัดคอทีเดียวก็ไปแล้ว
ก็ตรงนี้นี่มันก็ขึ้นอยู่กับ ภาพโดยรวมของบ้านเมือง
เพราะว่าเวลาเลือกแต่ผมจะพูดว่าเวลาเลือกมันก็ได้ประชาปัตย์มาอีกตรงนั้น
ครับ ครับ ใช่ฮะทางใต้ครับ
ใช่ไหม ก็แต่ภาคกลางเนี่ยอาจจะเปลี่ยนนะ อาจจะเปลี่ยนไป
ครับ ก็ภาคกลางนี่แต่ก็ยังมีเขาทางนักการเมืองเขายังห่วงกรุงเทพกับปริมณฑลอยู่เหมือนกัน
ประชาปัตย์จะตกมากนะภาคกลางเพราะอย่างน้อยผมยังเชื่อคนภาคกลางมีมารยาทนะเขารับไม่ได้นะ
ครับ เขารับไม่ได้ฮะ
พฤติกรรมอย่างของประชาปัตย์ในคนภาคกลางรับไม่ได้นะ
เขาถืออย่างนี้ไหมอาจารย์คือเขาถือว่า